หลังฝนตกนะคะเพื่อนๆน้ำอะค่ะระดับน้ำก็ได้เพิ่มขึ้นนะวันนี้เก่งก็มายังมาดูน้องอะค่ะน้องเรียนที่หมิ่นเหม่อยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเก่งสงสารเขามากเลยจะขุดไปก็ เดี๋ยวก็ดูก่อนนะคะเพราะว่าขุดนี่มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กนะเพราะว่ามันต้องเอาไปแบบกอขนาดแบบเผื่อไปขนาดนี้อะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆมันต้องยกไปทั้งกอค่ะแต่เก่งก็ยังคงต้องเอาใจช่วยเขาอะค่ะเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยระดับน้ำก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยค่ะกินหน้าดินที่สวนเราอะค่ะเราเห็นสปริงเกอร์ไหมคะสปริงเกอร์นี่หายไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ออกไปแล้วนะคะเหลือ ดินเนี่ยค่ะกินไปเยอะมากเลยจากที่เมื่อก่อนนะคะที่ดินเนี่ยอยู่แบบระดับนู่นนะ มันกินไปแต่ละปีแต่ละปีน้ำกระแสน้ำนะคะเขามาแรงแล้วตีเนาะตีโค้งไหลมาพวกพวกพวกกินเข้าไปเนี่ยดูหน้าดินนะคะดูเลย กินเข้าไปโอ้โหต้นมะพร้าวนี่ต้นกล้วยหอมนี่ไปหมดเกลี้ยงเลยกล้วยหอมนะกล้วยหอมทองนะเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่สปริงเกอร์นี่น้องเรียนของเก่งอย่าไปนะจ๊ะแม่ธรณีแม่ธรณีเจ้าขาเก่งฝากน้องเรียนของเก่งด้วยนะคะอย่าไปนะ วันนี้เก่งนะคะก็ยังคงอะค่ะใช้ชีวิตนะคะดูแลในส่วนของผลไม้แล้วก็ที่นี่อะค่ะก็จะในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะน้ำมาเห็นไหมน้ำมาเพราะว่าคลองอะค่ะระบายน้ำเนี่ยล้อมรอบที่บ้านสวนเรานะคะก็ทุกๆปีอะค่ะเราก็มาดูแล้วก็ หาหนทางค่ะว่าเราจะพัฒนาแล้วก็พัฒนามันง่ายเพื่อนๆแต่ว่าเงินที่จะมาพัฒนาเนี่ยเพราะว่าเก่งไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินมาทำเนาะเก่งใช้เงินส่วนตัวค่ะทำไปแล้วก็พัฒนาไปทำไปแล้วก็พัฒนาไปพัฒนาทั้งตัวเองพัฒนาทั้งจิตใจพัฒนาทั้งบ้านสวนวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเกิดเป็นคนนะคะมันก็อย่างนี้ค่ะถึงบอกว่ามันไม่มีอะไรมั่นคงมั่งคั่งหรอกค่ะ มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะโอเควันนี้นี่ระดับน้ำนะคะ เห็นไหมระดับน้ำ นะเดี๋ยวเก่งจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนี่ มุมนี้นะคะนี่ มุมนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ยกินไปเป็น curve ใช่ไหมดูน้ำนี่คือระดับน้ำนะ เนี่ยระดับน้ำจะล้อมรอบบ้านสวนต้นมะพร้าวไปเกลี้ยงหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย วันนี้ค่ะ ดีนะน้องเรียนต้นนี้อยู่ห่างหน่อย เนี่ยน้องเรียนต้นนี้อยู่ห่างนะอยู่ห่างนี่ ไม่เหมือนน้องเรียนต้นนู้น หมิ่นเมมาก หมิ่นเมจริงๆเลยอ่ะวันนี้นะคะ การที่เราอะค่ะ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ได้เจอค่ะ ธรรมชาติวันนี้ทุกสิ่งและทุกอย่างเราต้องทำความเข้าใจถ้าเราทำความเข้าใจแล้วเรารู้เราก็ต้องพยายามอะค่ะหา อะไรมาเพื่อที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ถ้าเรายังไม่สะดวกที่จะพัฒนาป้องกันในเรื่องของเขาเซาะหน้าดิน เราก็ต้องไปหาค่ะ เงินมาซื้อก้อนหินแล้วก็ซื้อพวกปูนเนาะเพื่อที่จะมากั้นระดับขอบนะคะ แต่ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมแล้วกันว่าวันนี้ค่ะ ผ่านมาคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน ว่าเก่งกับบ้านสวนเนี่ยแล้วน้องๆผลไม้เนี่ยจะเติบโตไปในชนิดไหนประเภทไหน แต่ผลไม้ออกดอกออกผลมาให้เก่งได้กินได้ชิมเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้เก่งมีความหวังแล้วก็ไปต่อนะคะ วันนี้ค่ะ การที่เรานะคะ ทำเนี่ยผลผลิตเนี่ยให้เขาออกลูกออกดอกออกผลมา มันก็เป็นกำลังใจนะคะ เพื่อที่จะให้เราอะค่ะ มีความหวังอยู่ได้ ต่อไป วันนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องคิดเยอะคิดแค่วันนี้ค่ะ วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะคะ ไปแล้วนะ วันนี้เก่งก็เอาภาพบรรยากาศหลังฝนตกมาฝากนะคะ แล้วก็ระดับน้ำก็ขึ้นอยู่ในระดับนี้นะคะ เนี่ยค่ะท่ามกลางขุนเขาไปแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เก่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนวันนี้เก่งก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ